บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่14เดือนมกราคม ในหัวข้อเรื่อง เพ่งมองที่พระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏในพระธรรม อิสยาห์บทที่26ข้อที่3ถึงข้อที่7นะครับ พระธรรมอิสยาห์บทที่26ข้อที่3ถึงข้อที่7ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ใจแน่วแน่นั้นพระองค์ทรงรักษาไว้ในศานติภาพอันสมบูรณ์เพราะเขาวางใจในพระองค์ จงวางใจในพระเจ้าเป็นนิจ เพราะพระเจ้าทรงเป็นศิลานิรันดร์ เพราะพระองค์ทรงให้ชาวเมืองที่สูงส่งนั้นคือเมืองที่สูงส่งนั้นต่ำลง พระองค์ทรงให้มันต่ำลง ต่ำลงถึงดิน ให้มันลงที่ผงคลี เท้าเหยียบมันคือเท้าของคนยากจน คือย่างเท้าของคนขัดสน หนทางของคนชอบธรรมก็ราบเรียบ พระองค์ผู้เที่ยงธรรมทรงกระทำให้วิถีของคนชอบธรรมราบรื่น คุณผู้ฟังครับ ในการทรงเรียกประชากรของพระเจ้าให้วางใจในพระองค์แทนการวางใจในชนชาติอื่น พระองค์ทรงประกาศพระองค์เองว่าทรงเป็นผู้ครอบครองสูงสุดในประวัติศาสตร์ทั้งมวลของมนุษย์นะครับ พระองค์ทรงทำงานอยู่เบื้องหลัง ทรงบังคับบัญชาเหตุการณ์ต่างๆเพื่อให้เกิดผลลัพธ์แห่งชัยชนะ ตามที่ได้ทรงวางแผนไว้ สำหรับวันสิ้นยุค พระองค์จะทรงพิพากษาและลงโทษคนอาธรรมและคนเย่อหยิ่ง แต่จะทรงอวยพรผู้ที่ถ่อมตน และไว้วางใจในพระองค์นะครับพระธรรมอิสยาห์บทที่ 26 เป็นบทเพลงสรรเสริญ เฉลิมฉลองความรอดและพระพรที่พระเจ้าจะประทานเหนือผู้ที่เชื่อและวางใจเชื่อฟังแล้วก็ถวายเกียรติแด่พระองค์นะครับ คุณผู้ฟังครับ ครั้งหนึ่งศิษยาภิบาลชาวสกอตในศตวรรษที่ 19 ที่ชื่อโทมัส ชานเมอร์ ได้เล่าถึงตอนที่เขานั่งรถม้าไปในแถบที่ราบสูง ขณะที่รถได้ไต่ไปตามเชิงผาแคบๆม้าตัวหนึ่งมีอาการตื่นกลัวและคนบังคับรถม้ากลัวว่าพวกเขาจะตกลงไปเสียชีวิตจึงได้ตวัดแส้ซ้ำหลายๆครั้ง เมื่อพ้นจากอันตรายมาได้ ชานเมอร์ได้ถามคนบังคับรถม้าว่าทำไมเขาจึงหวดแส้อย่างรุนแรงเช่นนั้น เขาตอบว่า คือผมจำเป็นที่จะต้องทำให้ม้าคิดถึงอย่างอื่น ผมต้องให้พวกมันสนใจผม คุณผู้ฟังครับ ในโลกที่เต็มไปด้วยภัยคุกคามและอันตรายรอบตัว เราทุกคนต้องการบางอย่างที่ดึงความสนใจของเรา อย่างไรก็ตาม เราต้องการมากกว่าแค่สิ่งที่เบี่ยงเบนความคิดเราโดยใช้เทคนิควิธีทางจิตวิทยา สิ่งที่จำเป็นสำหรับเรามากที่สุดคือการตรึงความคิดของเราไว้กับความเป็นจริงที่ทรงพลังยิ่งกว่าความกลัวทั้งสิ้นที่เรามี ดังที่อิสยาห์ได้กล่าวแก่ประชากรของพระเจ้าในยูดาห์ว่าสิ่งที่เราต้องการอย่างแท้จริงคือการจดจ่อความคิดของเราที่พระเจ้า ท่านสัญญาว่าพระองค์ทรงรักษาไว้ในสันติภาพอันสมบูรณ์เพราะเขาวางใจในพระองค์ และเราก็สามารถที่จะวางใจในพระเจ้าเป็นนิจเพราะพระเจ้าทรงเป็นศิลานิรันดร์ คุณผู้ฟังครับ สันติภาพคือของขวัญสำหรับทุกคนที่เพ่งมองที่พระเจ้า และสันติสุขของพระองค์ให้เรามากกว่าแค่วิธียับยั้งความคิดที่แย่ที่สุดของเรา สำหรับผู้ที่ยอมจำนนโดยมอบอนาคตความหวังและความวิตกกังวลของพวกเขาให้พระองค์นะครับพระวิญญาณจะประทานให้เขาเหล่านั้นมีวิถีชีวิตใหม่อย่างแท้จริง และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า โดยปกติแล้วคุณมักสนใจจดจ่ออยู่กับสิ่งใดบ้าง และคุณจะกลับมาเพ่งมองที่พระเจ้าได้อย่างไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า จิตใจของข้าพระองค์อาจจะกลายเป็นสถานที่ที่น่ากลัวและข้าพระองค์หวาดกลัวเหลือเกิน ขอทรงโปรดประทานสันติสุขของพระองค์แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด อธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึง พันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เมื่อข้าเพ่งดู กางเขนประหลาด ที่พระเยซูทรงสิ้นชีวา สรรพสิ่งในโลกข้าไม่สวาย เมื่อเทียบกางเขน ประเสริฐ นัก หนา โปรดอย่าให้ข้า อวดอ้างโลกนี้ ขออวดถึงมรณะพระคริสต์ สิ่งของในโลกที่ข้าชอบชี้ มอบไว้หมดกับ พระผู้พลีชีพ ความรักพระองค์ ประเสริฐนักหนา เรา ยอมถวาย ทั้งใจ และ กาย